วิธีค้นพบภารกิจ LightWorker ที่เป็นเฉพาะของคุณ ก่อนอื่น คุณต้องรู้จักภารกิจ LightWorker โดยทั่วไป ได้แก่ หนึ่ง เป็นผู้รักษา หรือ Healer เป็นการใช้พลังงานบำบัด เช่น เรกิ การสวดมนต์ หรือวิธีการอื่น ๆ ที่ช่วยฟื้นฟูความสมดุล และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของผู้คน สอง การสอน เป็นการเผยแพร่ภูมิปัญญาทางจิตวิญญาณ และความรู้ขั้นสูง เพื่อสร้างจิตสำนึก การเขียนหนังสือ และการสร้างเนื้อหาทางจิตวิญญาณ เพื่อเผยแพร่ ยกระดับจิตวิญญาณผู้คนให้สูงขึ้น สาม ศิลปะและความคิดสร้างสรรค์ โดยการผสมผสานแสง และแรงบันดาลใจ เข้ากับดนตรี ศิลปะ การเต้นรำ และผลงานสร้างสรรค์อื่นๆ สี่ งานสิ่งแวดล้อม โดยการช่วยเหลือวิวัฒนาการทางธรรมชาติของโลก สนับสนุนการเจริญเติบโตของพืช สัตว์ และระบบนิเวศ ห้า ความยุติธรรมทางสังคม เป็นการต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมกัน การปกป้องผู้เปราะบาง และนำความยุติธรรม หก นวัตกรรม การพัฒนาเทคโนโลยี ระบบ และโซลูชัน ที่ทำให้มนุษยชาติดีขึ้น เจ็ด Channeling ทำหน้าที่เป็นภาชนะ ในการแบ่งปันข้อความจากผู้นำทางจิตวิญญาณ มนุษย์ต่างดาว และภูมิปัญญาขั้นสูง การที่จะค้นพบภารกิจ LightWorker ที่เป็นเฉพาะของคุณ คุณจะต้อง หนึ่ง ใส่ใจกับสิ่งที่คุณหลงใหล และตื่นเต้นมากที่สุด ความกระตือรือร้นของคุณ คือเบาะแส จงตามมันไป สอง สังเกตพื้นที่ต่างๆในโลก ที่คุณรู้สึกว่า ถูกบังคับ ให้สร้างความแตกต่างเชิงบวกมากที่สุด สาม ใคร่ครวญถึงทักษะ และพรสวรรค์ ที่มีมาแต่กำเนิดของคุณ พรสวรรค์ของคุณ จะสอดคล้อง กับจุดประสงค์ ภารกิจชีวิตของคุณ สี่ จงฟังสัญญาณ คำแนะนำ ภายในของคุณ ผ่านการบันทึก การทำสมาธิ ห้า สังเกตความบังเอิญ และสัญญาณ ที่ชี้ให้คุณ ไปสู่เส้นทางของคุณ หก พิจารณาประเด็น และวิชา ที่คุณคิดถึงมากที่สุด หรือพบว่า ตัวเอง มักจะค้นคว้าเรื่องนี้อยู่บ่อยๆ เมื่อคุณ พบ และค้นเจอ ภารกิจของ LightWorker และคุณ อุทิศตน ให้กับภารกิจแล้ว คุณจะรู้สึกยินดีอย่างยิ่ง ที่ได้เติมเต็ม การเรียกร้องที่แท้จริงของจิตวิญญาณ ที่อยู่บนโลกใบนี้ จงมองหา วิธีทั้งเล็กและใหญ่ เพื่อกระจายแสง แห่งภารกิจของคุณ ให้มากขึ้น มากขึ้น ในแต่ละวัน เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กติก อโฮ ออโรราเร เอกอัครราชทูต สหพันธ์กาแล็กติก